ไปเจอร้านผัดไทยโบราณร้านหนึ่งมาที่บรรยากาศอย่างดี
วันนี้เราพามากันที่ร้าน
ผัดไทยโบราณและอาหารตามสั่งริมคลองบางไผ่
เธอดูบรรยากาศ
ของร้านดิเป็น feel แบบย้อนยุค
ผัดมาได้แบบ
เคลือบเส้นสุดๆ จะมีทั้งเส้นผัดไทยแล้วก็วุ้นเส้น
เสิร์ฟมาแบบ
โปะไข่ทุกจาน แล้วชอบร้านเนี่ยตรงไม่ห่วงผักที่ผัดมาแบบเนี้ยเป็นผัดไทยที่ถูกต้อง
เส้น รสชาติ
จะหวานนิดเผ็ดหน่อย บีบมะนาวลงไปคือครบเครื่องนี่แหละต้องกินกับหัวปีแบบเนี้ยเหมือนกันปะร้านไหนมีส้มตำคือต้องสั่งอาหารที่
นี่แหละ เป็น เป็นมื้อ
complete สุดๆ ถ้ามีส้มตำอยู่ในนั้น
ข้าวผัด
หมูรสชาติกลางๆ แต่ผัดมาได้แบบเม็ดเรียงสวย
พริกน้ำปลา
ร้านเนี้ยคือเลิศมาก
คุณพี่น่ารักมาก
ให้ลูกชิ้นปลาเรามาหนึ่งจานร้านที่บริการแบบน่ารักมาก
เป็นร้าน
คุณพี่อะใส่ใจลูกค้าแบบสุดๆไม่อร่อยอะสั่งวุ้นเส้นผัดไทยมาอีกหนึ่งเลย
อร่อย บอก
ใครชอบร้านบรรยากาศดี อาหารอร่อย ต้องไปลองร้านนี้ให้ได้
ผัดไทย
กุ้งสดร้านเนี้ยก็ไม่ได้ให้กุ้งมาแบบตัวเล็กๆนะ
ไปนั่ง
รับลมกินอาหารกันแบบ joy ๆ เป็นร้านที่ feel ดีสุดๆ